เวลาเราทานไข่ลวกให้มีอรรถรสในการกินเนี่ยเราก็ต้องลิ้มรสทีละนิด
ไข่ลวกในฟอง คำเบลอลิ้มรสทีละนิด
แค่2 วินาทีโอ้มีของใหม่แล้วเหรอ
อันนี้ขนมปังเสร็จแล้ว
ฮะ
นี่เนยนมนมเนยอร่อยเหมือนกัน
อืม
อันนี้ กุนเชียงน้ำพริกเผา
เฮ้ยขำตัวเองเลย
เล่นเป็นดาราไม่ได้
จะเราเลย
เทคตีแล้ว
เทคสี่แล้ว take สี่แล้ว
เทคตีพร้อมยัง
take สี่
สวัสดีค่ะ รอนานไหมคะ
ถ่ายแต่เล็ก มึงให้กูตั้งตัวก่อน
เดี๋ยวนะคะ2 ตัวไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเหรอคะ
มึงอะไรไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม
กูบอกว่าสีอะไรคะ
สีอะไรก็ได้
สีแดงค่ะแถวบ้านมึงเรียกสีแดงเหรอ2 ตัวเนี่ยฮะ
แม่อ่านไลน์กลุ่มผิดนะ
มึงไปอ่านไลน์กลุ่มไหน
เขาคุยกันไปแล้ว
มึงไป
ไม่มีใครสนใจใครเลยใช่ไหมคะ
อ่านไลน์กลุ่มผิด เออรักกันสีอะไร
สรุปว่า มีกูพลาดอยู่คนเดียว
เออ
อ๋อโอเคกูพลาดกูไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม
นี่ยังมาชมพูถ้ามาแดงนี่มันหักหลังกูเลย
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีจ้
ค่ะ
ครับ
า
ตอนนี้เราอยู่ในช่องของ
อยู่ในช่อง
Two
Two
Two Wheel
Wheel
Wheels
Two
Two
Two Wheels
Wheel
Wheel
EP 3 แล้วนะ
EP 3เลยนะ
EP 3
EP 3 แล้วจ้า
ตอนนี้ EP 3เราอยู่นี่เห็นตึกเก่าๆชิคๆอย่างนี้ เราอยู่ตลาดน้อย
โอเค แล้วไปชมกันนะคะว่าเราจะพาไปที่ไหนกันบ้าง อย่าลืมนะคะสายถ่ายรูปสายชิคสายฮิปสเตอร์ห้ามพลาด
ทุกคนต้องกด subscribe กดไลค์กดหัวใจให้เรารัวๆเลยนะครับ
กำลังจะไปตรงที่จอดรถนะคะบ้านเลขที่1
House number 1
ซอยนี้เลยค่ะเลี้ยวเข้าซอยเจริญกรุง 24
24 ครับ ซอยจะคับแคบนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับลำบากมากเนาะ
ตรงไปยาวๆเลยจ้า ว้าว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 เดี๋ยวเราเดินมาได้เดินมาดูกัน
ถ้าคุณมาสอดเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็จะจอด ข้างหน้าเป็นสุดเขาเรียกห้างสรรพสินค้าเนาะสมัยก่อน
เป็น
ทำไมเขาเรียกบ้านเลขที่1นะ
บ้านเลข
บ้านแรก
แล้วก็ได้รับการเรโนเวทตรงนี้เนี่ยมันเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะ บ้านเลขที่1แล้วก็เขาเรโนเวทมาใช้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำเป็น
เลี้ยวซ้ายครับ
ที่จอดรถ ตรงนี้ก็จะเป็น River City เนอะแล้วก็
ห้างสรรพสินค้า
อันถัดต่อไปก็จะเป็นโรงแรม Royal Orchid Sheraton นะคะแล้วก็ถัดจากโรงแรม Royal Orchid Sheraton ไปก็จะเป็นสถานทูตโปรตุเกส อันนี้เราก็ตรงไปเลยนะคะ
ค่าจอดรถแค่ชั่วโมงละ10 บาทป่ะ
ไม่ใช่ชั่วโมงละ20จ้า10 บาทต่อครึ่งชั่วโมงนะคะ ระวังนิดนึง แต่ว่าไอ้ตรงบ้านเลขที่1นี้นะ บอกไว้นิดนึง ตรงเนี้ยถ้าอาจจะมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ให้จอด เราก็ต้องดูดีๆว่าช่วงนั้นมันมีงานมีอะไรหรือเปล่า
จริงๆมันจะจอดได้สองที่แหละ River City แต่มันจะเต็มเยอะ แต่ที่เนี่ยจะสะดวกสบายสำหรับ
วีลแชร์
วีลแชร์มากกว่า
อือฮึ
จอดง่าย
โอเค ตึ๊ดดอกได้ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ปัญหาตรงนี้
แต่ถ้ามาคนเดียวเป็นปัญหาไง
อ่า อ๋อเขาเปิดไม่ได้เหรอไม้กั้น
เอาก็ต้องสแกน มันจะมีลำบากตรงเนี้ย
อ่า อันนี้ตรงที่จอดรถบ้านเลขที่1นะคะ ระวังรถนิดนึงนะจ๊ะ
ก็ยาวมาตรงนี้เลย
จาก ลานจอดรถบ้านเลขที่1นะคะ มุ่งหน้าไป ร้านโจ๊ก เจ้าดัง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของตลาดน้อย
เออเป็นคืออะไรครับ
มันจะเป็นเนี่ยเห็นปะวนวนวนก็คือมันแสดงความเป็นเขาเรียก อัตลักษณ์ประจำถิ่นของตลาดน้อยเนาะจะเกี่ยวกับพวกเหล็กพวกเชียงกงพวกอะไรพวกเนี้ยพวกช้อน เขาก็เลยทำมาเป็นคล้ายๆสถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยเป็น
อ๋อ
เขาเรียกงานศิลปะเนาะงานศิลปะประมาณเหล็กๆพวกเนี้ย
สัญลักษณ์ อืม
เนี่ยเขาจะมีเนี่ยพวกเฟืองท้ายพวกอะไรเขาก็จะมาคือโชว์ความเป็นตลาดน้อยอ่ะนี่คือตัวตนของตลาดน้อยเลย
เริ่มด้วย โจ๊กหน้าตาน่ากินมาก
เป็นร้านประจำถิ่นของตลาดน้อยครับ
อือฮึ
เขาจะเป็นข้าวทำข้าวก่อนแล้วก็ทำน้ำซุปราดออกมาปาท่องโก๋เขาทุบๆๆๆแล้วก็โรยอ่ะซึ่งที่
อะไรครับ
อืม
อื่นจะไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
อือฮึ
หายาก
นี่ใส่ปลาท่องโกะมาพร้อมแล้ว
เป็นไง
แล้วมีใส่อะไรครับมั้งเนี่ยมีหมูสับเหรอ
มีขิงมีเป็นหมูสับแต่ไม่มีเครื่องในนะที่นี่ไม่มีเครื่องในอ่ะ
ครับ
อืม น่าทานมากค่ะ ถูกใจอะไรหรือเปล่า นี่จ้าไข่ลวก
อืม
คือเวลาเราทานไข่ลวกให้มีอรรถรสในการกินเนี่ยเราก็ต้องลิ้มรสทีละนิด
ไข่ลวกในฟอง
คำเบลอลิ้มรสทีละนิด เดี๋ยวกลับไปดูนะครับลิ้มรสทีละนิดคำเบลอเลยอันนี้ไม่ตัดนะอันนี้ใช้
ตัดดิตัดออกอากาศไปเลย ตัดออกอากาศไปเลย
เมื่อเรารู้รสไข่
ไลลาบอก ลิ้มรสทีละนิดผมเป็นเขาซัดไปคำเบลอ
หลังจากเราลิ้มรสไข่แล้ว
ครับ
โจ๊กต่อ
จ้ะ
อืมอร่อยหวานหวานเค็มๆ
อืม
ชอบผ่านค่ะ ต้องมานะ
อืม
ดูใกล้ๆ ยังไง อร่อยอร่อยไอตัวเขาเรียกอะไร เรียกอะไรนะไอ
อะไรอ่ะปลาท่องโก
ปลาท่องโก คืออร่อยอร่อยอร่อยเขาก็จะผมแบบหยาบหยาบหยาบ
อ่ะแล้วโจ๊กอ่ะ แล้วโจ๊กอ่ะ
โจ๊กที่หนึ่ง
นี่แบบไม่ปรุง
อืม
ก็มีรสชาติอยู่ในตัวแล้วนะ
อือหือ
อืม ครับมีเค็มนำนิดๆคือไม่จืดเป็นโจ๊กเกินไปแบบ
อืม
โจ๊กในเมืองอ่ะอืม
อือหือ
อืม
ตอกศาลเจ้าลงเผือกนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป
ตรงแถวนี้
ข้าง แถวนี้มันจะเป็นคล้ายๆตรงที่เรา street gallery เนาะมันจะโชว์ภาพ portrait เยอะมากอ่ะ
อ่า
เข้าไปจะสวยงามมากอ่ะ
ไปเราค่อยๆเดินกันไปเลย
มาดูทีละภาพเอา
โอ้ริมน้ำเลยนี่
ใช่
เฮ้ยจะบอกว่าไม่เคยมาจริงๆนะเนี่ย อะไรกันเนี่ยพลาด
ก็มันอยู่ใกล้ไง
อืมมัน
จำเป็นต้องมา
ดูเก่าแก่
ศาลเจ้าพ่อโรงเกือกนะครับ ก็เป็นศาลเจ้าเทพเหนือท้องถิ่นนะครับ ประจำคนในชุมชน นะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณว่าพอชุมชนย้ายมาก็เชิญเทพประจำถิ่นที่อยู่ที่จังหวัดมาด้วยครับ มันก็เหมือนเรา มีพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกเราก็เชิญมานะฮะถ้ามาก็ต้องไหว้เทพองค์ประธานข้างในนะ แล้วก็มีไหว้เทพไฉสิงอี้ด้วยนะครับไฉสิงเอี้ยะนะครับขอโทษไฉสิงเอี้ยะ เป็นเทพแห่งความโชคดีโชคลาภแต่เราขึ้นไม่ได้เดี๋ยวให้เพื่อนเราขึ้นไปไหว้แทนครับ ไปจ้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคงั้น
แต่ว่ามีทางลาดไปได้เลยเราไปทางนี้ไปห้องน้ำกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนะว่าวีลแชร์เข้ากันได้ไหม ไปครับ
ไป Let's go
เอ๊ะเขาทำทางดีเนาะ อันนี้คือเข้าห้องน้ำได้เลยเหรอ
ทางลาดลง
ที่หลังจาก ตอนลงต้องระวังนะครับมีตะแกรงนิดนึง
โอ้ยร่มรื่นมาก
ร่มรื่นพักผ่อนได้เลยตรงเนี้ย
ร่มรื่นมาก เออลมเย็นมาก ต้นไม้ใหญ่มากเลยอะค่ะ นี่อันนี้คือกรมเจ้าท่า Marine Department
เดี๋ยวเราไปห้องน้ำกันนะ
อยู่ในตึก162 ปี
อืม
อ่ะ อ๋อ เนี่ย
ในส่วนตึกนะห้องน้ำ โอเค ห้องน้ำมาตรฐานไหมคะ อย่างนี้
เอครับกว้างขวางผมขอเข้าห้องน้ำผมน่าปวดฉี่แล้ว
โอเคค่ะ
ผมก็จะไปกันต่อจ้ะ ครับเข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะที่อาคาร162 ปีกรมเจ้าท่านะครับ มาก็ขอพี่เขาได้สามารถเข้าห้องน้ำห้องน้ำคนพิการครับ
อืม
มีแอร์ด้วย
แล้วมันจะมีห้องน้ำตรงนู้นอีกนะ
อ่า
อ่า
แล้วตรงนั้นมีห้องน้ำสำหรับวีลแชร์ได้ไหมคะหรือว่าไม่ได้
ไม่ได้
ไม่มีมันจะเป็นแบบว่า
ที่บูชาจะมีตึกนี้ตึกเดียว
คนเวลาจะขึ้นเรือ ขึ้นเรือจะมี
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าส่วนมากคนก็จะขึ้นเรือกันวันธรรมดา วันธรรมดา
อืม
ก็สามารถแวะเข้ามาได้
จะมีเรือด่วนเรือด่วน ขึ้นเขาก็คนก็จะมาใช้บริการกันเยอะ
ครับ
แต่เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเฉพาะเรือไฟฟ้า
อืม อืม
อ๋อไอ้เรือที่สวยๆอะ
อ่าเรือไฟฟ้า
ไม่ช็อต
เดี๋ยวมันจะมีเป็นรอบๆจะมีเจ้าหน้าที่ของเรือไฟฟ้าก็นั่งอยู่ถามเขา
ไม่ล็อกเลย
ค่ะ
ได้ว่ามีรอบไหนรอบไหนเขาจะบอกให้
อืม ค่ะ
ที่ใส่เสื้อสีเขียวถึงท่าเรือ
อ๋อผมเห็นแล้วที่นั่งอยู่ตรงนี้
อืม
อ่าน่ะถามเขาได้เลยว่าจะมีเรือมาจอดตรงนี้กี่โมงกี่โมงแต่เสาร์อาทิตย์
อ่า
อืม
จะไม่มีเรือด่วนเพราะว่าธรรมดาจะมีเรือมีธงเขียวธงเหลืองธงส้มค่ะ
ค่ะ อืม
ธงเขียวก็ถึงปากเกร็ด
ค่ะ
อ่า
โอ้เดี๋ยวนี้ถึงปากเกร็ดแล้วนะ
ค่ะแต่ธงเขียวนี่จะมีเฉพาะรอบเช้ากับรอบเย็น
อืม
อ่า
และไอ้ tourist boat นี่ตอนนี้วิ่งยังคะ
tourist boat รู้สึกจะวิ่งเลยนะคะเฉพาะนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
วิ่งแล้ว ใช่
มีแล้วค่ะมี
อืม
สีจะเป็นเรือฟ้านะ
ค่ะ
รู้สึกจะเริ่มมีแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะรู้สึกว่าก็ยังมีพวกฝรั่ง
EP 3 นี้ก็คงยังไม่จบ เพราะเรายังไม่สามารถ move on จากท่าเรือที่สวยที่สุดริมน้ำเจ้าพระยา ขอเดินเล่นกันต่อแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ